สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชชัยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าความคืบหน้าเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ผมลงทุนนะครับกับธุรกิจ KCM นี่นะครับ ด้วยเงินแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองครับ ตอนนี้ผมรับรายได้มาแล้วครับ สองแสนกับเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เห็นไหมครับ นี่คือจากเงินลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองครับ ถ้าทุกท่านติดตามผมมานะครับ ผมเล่ามาตั้งแต่ผมรับแค่พันกว่าบาทครับ ตอนนี้ผมรับมา สองแสน กว่าบาทแล้ว ซึ่งมันมันทำได้จริงๆนะครับ อยากให้เข้ามาพิสูจน์กันดูนะครับ เพราะผมอยากให้ทุกคนมีรายได้นะครับ เพราะมันลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองนะครับ แน่นอนครับว่า ลองย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆนะครับ ผมก็เล่าทุกครั้งนะครับว่าผมอยู่บริษัทอะไรนะครับ แน่นอนครับผมอยู่บริษัท KCM นะครับ กับทีมนะครับ สามเจ็ดห้า เกนริสนี่ ผมเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาเองนะครับ และยิ่งตอนนี้นะครับ ผมมีวิธีการที่ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่หาคนที่มีคุณสมบัติ สาม ข้อนี้เองครับผม นะครับ ยิ่งทำมายิ่งรู้วิธีการนะครับ ยิ่งรู้ทางลัดว่าจะทำยังไงให้ได้มีรายได้เกิดขึ้นแบบง่ายๆนะครับ จากการลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทุกท่านลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่ามีคุณสมบัติ สาม ข้อนี้ไหม ถ้ามีคุณสมบัติครบ สาม ข้อนี้นะครับ ท่านมีโอกาสที่จะมีรายได้ครับ จากการลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ จนกว่าจะได้ลองนะครับ แล้วพบกันครับ ถ้าสนใจก็ทักมาด่วนๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ